แม่บ่นว่า Volvo เอส หกสิบ เตี้ยไป
อ่า
ลุกนั่งยากและบ่นว่าเมื่อไหร่จะใช้ไฟฟ้าล้วนสักทีนะครับ
แม่เป็นไรอ่ะ
งบ สอง ล้านเกินได้นิดหน่อยไฟฟ้าล้วนเท่านั้น
ผมว่าแม่อยากได้ไฟฟ้า
เน้นเสถียรไม่แจกแพร
อ๋อ
นิสัยขับเน้น comfort แนะนำเลยครับ
โอ้โหแม่งโอ้โห
บอกเลยว่าไอ้ที่ไม่แจกแพรและไฟฟ้าล้วนและเสถียรไม่มีครับ
โจทย์นี่แม่งยากเลย
เออ
ไม่มีครับ
อืม
แต่ที่ไม่แจกแพรเสถียรแต่เอ่อต้องยอมรับว่ามันมีความเชยมีความเฉ่ำมีความอะไรอย่างงี้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราลืมฮุนไดไอโอนิกห้าไปได้วะ
อะไร
อ๋อ เราต้องการไฟฟ้าล้วน
ขับเน้น comfort
Comfort แน่มึง
เสถียร
พวงมาลัยยานเป็นนมยาทองภาษีเลยมึง
ไม่แพ้
ไม่แพ้แน่ๆมึง
ไม่เป็นเมืองกาญจน์แน่นอนไม่มีแพ้
แต่ถูกต้อง
เน้นเสถียรด้วย
ใช่
ฮุนไดไอโอนิกห้าธรรมดาไม่ต้อง
เออแม่
N ถ้า N เนี่ยแม่จะสะใจในชีวิตเพิ่มขึ้นอีก
ถ้าแม่ ถ้าแม่ยังจะบ่นก็ก็ก็ไม่รู้ยังไงแล้ว
แม่ก็จะเหมือน แม่ก็จะเหมือน
มึง interior ไอออนิกห้านี่คือใครไปนั่งก็ชอบ
อืม
โดยเฉพาะอีเบาะหลังมึงปรับเอนดอนได้มึงโอ้ยดีมีความสุขไอ้ไปฮุนไดไอออนิกห้าไป
พาแม่ไปวงเล่นไพ่เพื่อนก็ดูรถหรูดี
ถูกเพราะดีไซน์รถมันดูโบรถดูมันดู
เออ
sharp มันดูโบแล้วขับไปไหนทุกคนแม่งมองมันเด่นบนถนนชิบหายเลยแล้วรถขับดีขับเรื่อยๆชิวๆสบายๆมีความสุข
ใช่
พวงมาลัยเบา
ไป
ไม่ขับให้แม่แม่ก็ขับได้
เออและที่สำคัญคือมันยังแบบสวิตช์ต่างๆยังคงเป็นสวิตช์แบบรถทั่วๆไปจอไม่ได้
เออ
fussy มากไม่ใช่แบบทุกอย่างรูอยู่บนจอมันยังมีปุ่มให้คุณกดเพราะ
อืม
ต่อ
ฉะนั้น easy to operate คันเกียร์ก็ยังเป็นโอเคอาจจะเป็นมือบิด
เออ
เออนิดหน่อย
นิดหน่อยอันนั้นก็พอได้ไม่ยาก
ต่อบลูทูธ Apple CarPlay ให้แม่ก็พอ
เออสบาย
แค่นั้นแหละ
ไป Ioniq ห้าจบ